สวัสดีเพื่อนๆ เป็นเอกเรื่องเที่ยวทุกท่าน คลิปนี้มาที่จังหวัดขอนแก่นกันครับ หาร้านกาแฟพร้อมอาหารจานเดียว กินแบบชิลๆกันครับ หากคุณกำลังมองหาสถานที่นั่งชิล พร้อมดื่มด่ำกับกาแฟหอมกรุ่น และอาหารอร่อยๆ ในบรรยากาศสบายๆ ที่ The Moment Cafe เรามีทุกสิ่งที่คุณต้องการ ร้านของเราตั้งอยู่บนถนนเลี่ยงเมือง หน้าหมู่บ้านราชพฤกษ์กรีนวิว
ครับวันนี้ร้านเดอะโมเมนต์กาแฟเครื่องดื่มอาหาร
ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง ขอนแก่น
ครับติด
พร้อมให้บริการคุณทุกวัน
ที่จอดรถสะดวกสบาย
ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
ที่น่ารัก
เมนูอาหารที่เรียบง่ายแต่แฝงด้วยความอร่อยในทุกคำ เช่น
ที่จอดรถติดถนนบ้าน
ข้าวคอหมูย่างนุ่มละมุนรสชาติเข้มข้น ข้าวกะเพรารสจัดจ้านถึงใจ ข้าวไข่เจียว และข้าวไข่ดาว ข้าวผัดหอมกรุ่นอร่อยลิ้น เครื่องดื่มที่สร้างสรรค์ด้วยใจ ชงด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็น
ใช้ปั่นนะครับ
เอสเปรสโซ่แก้วเข้มข้นที่ชาวกาแฟต้องลอง คาปูชิโน่ นุ่มฟองนม ลาเต้หอมกลมกล่อม มอคค่าหวานหอมเข้ม มัคคิอาโต้ เครื่องดื่มที่ลงตัว ระหว่างกาแฟและนม นอกจากนี้ เรายังมีเมนูเครื่องดื่มอื่น ๆ ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ดื่มกาแฟอาทิ ชาเขียวหอมกลิ่นชาแท้ ๆ ชาไทย
สำหรับ
รสชาติเข้มข้นแบบไทย ๆ นมสด หวานละมุน นมชมพูหอมหวานโดนใจ The Moment Cafe พร้อมให้บริการทุกคน ไม่ว่าจะมาเพื่อจิบกาแฟยามเช้า นั่งทำงานแบบสบายๆ หรือทานมื้อเที่ยงแบบง่ายๆ แวะมาที่นี่แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง เพื่อนใหม่ อย่าลืมส่งกำลังใจ ให้ช่องของเราได้ด้วยเพียง กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องเป็นเอกเรื่องเที่ยวด้วยนะครับ คลิปหน้าจะพาไปชิมเที่ยวที่ไหน อย่าพลาดนะครับ ขอบคุณครับ
อร่อยครับเชิญชิมเชโยเชลเป็นเอก ชวนชิม วันนี้ที่ The Moment ทางเลี่ยงเมืองครับไปบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นครับ
หน้าอะไรนะราชพฤกษ์กินวิว ใช่ไหม
อ๋อบ้านหน้าราชพฤกษ์กินวิวชิมกันครับแล้วบอกต่อ เมนู
คนยกมือ
ข้าวผัดกะเพรา ผัดของแท้เอาข้าวไปผัดในกะเพราเอากะเพราไปผัดในข้าว
เสือ
Okay.
ไม่กะเอาล่ม
Just moment หมดในพริบตา
อันนี้ออเดอร์
ยังมีออเดอร์อีกนะครับ
หนู หนูยังไม่ได้กินอะไรเลย
เออ
น่ารัก
อร่อยไม่อร่อยก็หมดครับเกลี้ยงข้าวไม่
ตรง น่ารักตรงที่ว่าเขาเสิร์ฟน้ำเปล่าโดยที่เราไม่ต้องซื้อนะ
อืม
กินข้าวด้วย
มีน้ำเปล่าโดยที่เราไม่ต้อง
ใช่
ไปซื้อน้ำเพิ่มนะฮะ
ใช่ ราคาอาหารก็ดีค่ะ
Okay.
ชอบคลิปของเราอย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ